สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาลองใช้คุชชั่นแบรนด์ Ran Cosmetic นะครับ by พี่ป้อมวินิตนะครับ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกนะครับแล้วก็มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งจะเป็นผิวขาวแล้วก็เบอร์สองผิวสองสีแล้วก็เบอร์สามผิวแทนครับเบลก็จะมาใช้เป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองผสมกันเดี๋ยวลองมาลองดูกัน นี่นะครับบีบมา เบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สอง เดี๋ยวจะมาลองดูตรงนี้นะตรงนี้จะมีจุดด่างดำจากสิวนิดนึงแล้วก็รูขุมขน อันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าจะทาให้เห็นชัดๆว่ามันจะเห็นข้อแตกต่างกันยังไงเขาบอกว่าเนียนกริบ เนียนกริบแล้วก็คุมมันติดทนระหว่างวันด้วย เดี๋ยวนี้มีคุชชั่นซองมาเยอะเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวก็เลยจะเอาเอาของที่ร้านนี่แหละมาทดลองใช้แล้วก็ดูว่าแต่ละตัวแต่ละตัวมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับนี่เลยทุกคนดูนี่ ตัวแบบแป๊บเดียวเนียนเลยแต่จริงคือถ้าใช้จริงๆอะไม่ต้องใช้เยอะนะแล้วแต่ปริมาณแต่ละคนเอาตามสัดส่วนที่ตัวเองแบบว่าชอบแล้วก็พอเหมาะ อันนี้ก็เห็นชัดๆระหว่างข้างที่ทากับไม่ได้ทาอันนี้ตรงจุดด่างดำที่ว่าโปะไปเมื่อกี้นะ นี่ปกปิดได้เดี๋ยวเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทาแป้งนะก็จะทาเป็นพวกกันแดดเสร็จแล้วก็จะทาเป็นรองพื้นแล้วก็คุชชั่นแต่ตัวนี้ก็จะเป็นคุชชั่นผสมรองพื้นมาแล้วในตัวอันนี้คือข้างที่ทาแล้วอันนี้คือข้างยังไม่ทาแล้วก็ลืมถ่ายรูปเอาไว้ด้วยนะ เนียน ทีนี้เรามา test น้ำกันนะครับว่ามันจะกันน้ำได้นานขนาดไหนแล้วก็จะติดทนนานขนาดไหนนะครับ นี่ กันน้ำดีมาก แล้วก็เนียนมากเลยนะแล้วมันแบบไม่หนาไม่หนาเนื้อบางเบามาก อันนี้สำคัญเกลี่ยง่ายเกลี่ยแบบทาแป๊บเดียวเอง แต่ลองมาซับซับหน้าดูก่อน นี่ ไม่หลุดเลยอ่ะไม่เหมือนแบบรองพื้นบางตัวที่เป็นแบบว่ามันจะติดเป็นเหลืองๆนะเป็นรองพื้นแต่ว่าตัวคุชชั่นของรันนะครับไม่เหลืองทุกคนไม่เหลืองติดทิชชู่เลย ดี confirm โดยช่างแต่งหน้าชื่อดังนะครับพี่ป้อม ไปเลือกกันไปตามกันเลยใกล้ๆบ้านคุณหรือสั่งกับเราก็ได้นะที่ร้านก็มี